สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะกับเพจเกษตรสร้างอาชีพเนาะค่ะเนาะพอดีมื้อนี้แอดมินเพิ่นขอลางานนะคะเพิ่นสงสัยเพิ่นสิเป็นไข้แดดเนาะเพิ่นขอลางานมื้อนี้ก็เลยมีผู้ซอยแอดมินนะคะ ผู้ซอยแอดมินสิพามาชมสวนเกษตรสร้างอาชีพเนาะค่ะเนาะมื้อนี้สิพามาชมสวนหน้าร้านนะคะ อยู่หน้าร้านนะคะ หลังจากที่เฮาบ่ได้อัปเดตมาอู้เป็นเวลาหลายเดือนแฮงนะคะ เรามาค่ะ อันนี้สิเป็นตระกูลไม้มงคลนะคะ ไม้มงคลนะคะ ตระกูลเงินไหลมานะคะ เงินไหลมานะคะ อันนี้เงินไหลมาด่างขาวเนาะ กระถางละ150มีกระถางละ100ก็มีนะคะ ผู้ใดสนใจเนาะ ผ่านไปผ่านมาแวะมาชมมาเรียกมาเลือก มาเรียกชมนะคะ โอ้ยบ่ผิดบ่ถูกนะคะ มาเลือกชมนะคะไผสิอยากได้ไปเลี้ยงนะคะ อันนี้คือเป็นตระกูลไม้มงคลนะคะ ตระกูลไม้มงคลนะคะ อันนี้ไหลมาชมพู มีออมชมพู อันนี้อันไหลมาชมพูนะคะเป็นสิเป็นแบบมีสองแบบนะคะ อันนี้จะเป็น พิงสเปซ อันนี้สิเป็นออมชมพูหูกระต่ายนะคะแม่นหูกระต่ายว่าหูกระต่ายเนาะ แต่อันนี้สิมีพิเศษคือ หน้าร้านเพิ่นสิมีให้เป็นแบบสามกษัตริย์ในหนึ่งกระถางนะคะ สิมีเงินไหลมาด่างขาว ออมชมพู แล้วก็ เงินไหลมาลายไทยนะคะ ในกระถางเดียวกันนะคะ ราคากะย่อมเยานะคะ ผู้ใดสนใจกะแวะมาได้เด้อมาเลือกมาชมนะคะ เนาะอันนี้ก็แล้วแต่ว่า เพื่อลูกค้าที่แบบว่างบน้อย งบน้อยแต่อยากได้หลายอย่างนะคะก็แบบ คือ เพิ่นก็สิเอาลงไว้ให้นะคะ ลงไว้ให้ในแบบ กระถางเดียวมีสามชนิดเป็นสามเกลออีหยังจั่งซี้นะคะนะ อันนี้ก็จะเป็น สายพันธุ์เดียวสองสายพันธุ์ มีออมชมพูแบบหูกระต่าย แล้วก็เป็นพิงค์สเปซนะคะ พิงค์สเปซอันนี้ก็สิมี สองกษัตริย์นะคะ เนาะอันนี้ก็สิมีเป็นแบบ มีหลายราคานะคะ กระถางตามไซส์อันนี้จะเป็นพลูด่างบราซิลนะคะพลูด่างบราซิล เพิ่นงามแฮง เพิ่นงามแฮงก็เลยสิเป็นแบบ บ่อยากออกด่างแล้วนะคะเพิ่นบ่อยากออกด่างคือพยายามแบบว่าถ้าให้เพิ่นได้กินปุ๋ยแหน่งามแหน่เพิ่นก็สิ ใบเพิ่นสิบ่ด่างนะคะ อันนี้ก็สิเป็นตระกูล ตระกูลเงินไหลมาเหมือนกัน แต่สิเป็น เบอร์เบิลมาร์ก เบอร์เบิลมาร์ก อันนี้คือเลี้ยงยาก เลี้ยงยากคัก อันนี้เพิ่นสิเลี้ยงแบบ อยู่ในที่ร่มรำไรนะคะ แล้วก็บ่ใหญ่จักเทื่ออันนี้เพราะว่าซื้อมาในตอนที่แบบ เป็นเนื้อเยื่อ เป็นเนื้อเยื่อเอามาแบ่งเลี้ยงนะคะ เอามาเพาะ อันนี้ก็รู้สึกว่าสิโดนแฮงแล้ว โดนแฮงแล้ว สิพอปีแล้วก็ยังพอส่ำนี้อยู่นะคะ เงินไหล ไอ้หยังก็ เบอร์เบิลมาร์กนะคะ เบอร์เบิลมาร์ก เบอร์เบิลมาร์กด่างเหลือง ถ้าเพิ่น เฮาเลี้ยงแบบเนื้อเยื่อเพิ่นสิเลี้ยงยาก แล้วก็เพิ่นสิต้องแบบประคบประหงมเพิ่นแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็พญาไร้ใบนะคะ พญาไร้ใบนะคะ พญาไร้ใบ อันนี้สิเป็นพลูด่างแอปเปิลนะคะ พลูด่างแอปเปิล พลูด่างแอปเปิลนะคะ อันนี้คือต้นแม่ ต้นแม่ของเงินไหลมา เอ้ย บ่แม่น โอ้ย เว้าแล้วก็เว้าอีกก็เว้าผิด อันนี้สิเป็นเบอร์เบิลมาร์กด่างเหลืองนะคะ อันนี้คือพยายามแบบว่าสิเลี้ยงให้เพิ่นด่างทุกใบเนาะ ด่างทุกใบ แต่ก็ยังมีออกเขียวอยู่ มีออกเขียวอยู่นะคะ ก็ยังบ่ทันได้ดังใจปานใด ยังบ่ทันได้ดังใจปานใด อันนี้นะคะ กุมารแดงเรียกทรัพย์ กุมารแดงเรียกทรัพย์ กุมารแดงเรียกทรัพย์นะคะ อีกชื่อหนึ่งเพิ่นชื่อหยังนอ ลืมนะ ลืมชื่อเพิ่น เพิ่นมีสองชื่อนะคะ อันนี้ก็สิเป็นมอนสเตอร่า มอนสเตอร่าไจแอนท์ ถ้าเป็นหน้าร้อนใบเพิ่นสิบ่สวยนะคะ หน้าร้อนใบเพิ่นสิบ่สวย ใบเพิ่นสิบ่มีทรง ใบเพิ่นสิทรงบ่สวยนะคะ ก็เลยปล่อยให้เพิ่นจั่งซี้ก่อน ถ้าเกิดถึงเวลาฤดูร้อนต้นไม้มันจะไม่ค่อย ใบเขาจะไม่ค่อยสวย ทรงบ่ได้นะคะ อันนี้ก็งาช้าง งาช้างแฉกเด้ อันนี้งาช้างแฉก ทรงเพิ่นนะคะ ก็สิมีพวกตระกูลเงินไหลมาเนาะ อันนี้ก็ไหลมาชมพู อันนี้ที่เฮาแม่พันธุ์เพิ่นนะคะ เฮาออกมา ออมไหล ออมเงิน โอ้ย ออมชมพู จะแม่นเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปโดน ก็เลยสิเป็นแบบตะกุกตะกักแหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้จะเป็นโฮย่านะคะ โฮย่า โฮย่าด่างชมพูนะคะ ชมพูขาว อันนี้ก็สิเป็นพลูด่างงาช้าง พลูด่างงาช้างนะคะ พลูด่างงาช้าง พลูด่างงาช้างนะคะ อันนี้ก็สิเป็นเศรษฐี เศรษฐีอีหยังจักอย่างเนาะ ลืมชื่อเพิ่น นะคะ แก้วสารพัดนึกกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ยมาฮอด หยุด ปิดร้านไปอาทิตย์หนึ่ง กลับมาเป็นสภาพ แปรสภาพเป็น อันนี้เลยแก้วสารพัดนึกนี่รู้สึกว่าสิเลี้ยงยากแหน่จักหน่อยค่ะเฮาบ่ เพิ่นบ่มักในอยู่ในที่ร่มแห้งแล้วก็บ่มักที่แดดแห้ง แสงรำไรนะคะแก้วสารพัดนึกค่ะนี่อันคือให้เพิ่นอยู่ในร่มพอออกจาก พอบ่ถูกแดดแหน่เพิ่นก็เลยเป็นใบ เหมือนสิเป็นเชื้อราอีหยังจักอย่างอันนี้คือ นี่เฮาเอามาเพาะเนาะอันนี้ก็คือ แบบ ถ้าลูกค้าคนใดนะคะที่แบบว่าอยากได้ราคาย่อมเยาโอ้ยบ่ต้องเอางามอยากได้เบี้ยน้อยๆไปเลี้ยงเอานะคะมาเลยค่ะแวะเข้ามาเลยอันนี้ก็สิเป็นพวกเบี้ย ต้นกล้านะคะต้นเล็กของพญาจงอางเด้อพี่น้องเด้อพญาจงอางมีเด้อเป็นไม้มงคลนะ พญาจงอางอันนี้เป็นลูกๆของเขานะคะที่ เขาเอามาเพาะไว้เนาะ ผู้ใดสนใจเด้อแก้วกาญจนาอโกนิมาอโกนิมานะคะแก้วกาญจนา เหมาสวนถูกๆนะคะขายเหมาราคาถูกๆโอ้ยพอดีเพิ่นมีดอกแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันนี่เพิ่นขึ้นดอกแล้วมัน มีโชคมีลาภซะบ่พี่น้อง นะคะอันนี้แก้วกาญจนา แล้วก็อันนี้กวักเงิน กวักเงินเข้าบ้าน กวักเงินเข้าบ้านนะคะกวักเงินเข้าบ้านนะคะแล้วก็อันนี้คือ special เลยนะคะอันนี้คือมาใหม่เลยเอี่ยมใหม่เลยค่ะเงินไหลมาด่างขาวจะเป็นกระถางใหญ่นะคะคือเขาถ้าเขาเลี้ยงเป็นพุ่มเพิ่นสิสวยนะคะเลี้ยงเป็นพุ่ม แต่ต้องบ่ให้ถืกแดดแห้งนี่ต้องอยู่ในที่ ในร่มรำไรนะคะอันนี้คือลองเอาออกมาหนีเบิ่งเพราะว่า เพิ่นสิเป็นแบบใดนะคะถ้า ถืกแดดแห้งใบเพิ่นก็สิลวก เนาะ นะคะราคาพิเศษมีอยู่ สี่กระถางใหญ่ๆนะคะผู้ใดสนใจผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สิมี ก้ามปูก้ามปูหลุด แล้วก็ เดฟด่างเดฟด่างเดฟด่างก็มีเด้อพี่น้อง โอ้ยหมด โอ้ยหมด เดฟ อันนี้คือพญาจงอางอันนี้คือพญาจงอางเด้อพี่น้องเด้อพญาจงอางอันนี้คือเพิ่นสิมี อันนี้คือตัวผู้ ตัวผู้กับตัวเมียตัวผู้จะใบใหญ่หูกลางอันนี้ตัวเมียเพิ่นสิเป็นใบเรียวนะคะพญาจงอาง เพิ่นก็สิมีสรรพคุณเกี่ยวกับ ไล่สิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายนะคะ พญาจงอาง ไล่สิ่งบ่ดีสิ่งชั่วร้ายออกจาก บ้านออกจาก ที่พักอาศัยนะคะประมาณนี้นะคะ กสิมีอันนี้นะคะ เทวบุตร อันนี้ชื่อเพิ่นอีกชื่อหนึ่งคือไม้แหย่ๆ พญาไม้แหย่ๆ และอีกชื่อหนึ่งคือ เทวบุตร เทวบุตร เทวบุตรนะคะ กะสิมี อันนี้คือเป็นดูดซับ คลาสซูล่านะคะ ภาษาอังกฤษเพิ่น แล้วก็ชื่อเพิ่นก็อีกชื่อหนึ่งก็ดูดโชค ดูดลาภ ดูดทรัพย์นะคะ อันนี้ก็พลูด่างปีกนก หัวใจแนบ ชื่อหนึ่งก็หัวใจแนบ หัวใจแนบนะคะ หัวใจแนบ อันนี้งามนะคะ ต้องเฮ็ดให้เพิ่นเป็นพุ่ม อันนี้คือให้เพิ่นเลื้อยยาวๆ ก่อน แล้วเฮาสิมาม้วนม้วนม้วนจัดทรงเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ให้เป็นพุ่มๆ มีใบสวยมาก ใบสวยมากค่ะ เสน่ห์จันทร์แดงนะคะ เสน่ห์จันทร์แดง เสน่ห์จันทร์แดง อันนี้กะ จะมันลืมชื่อเพิ่นเด้อ อันนี้เด้อ ลืมชื่อเพิ่นค่ะ เพิ่นสิเป็นไม้ฟอร์มเลื้อย ไม่ใช่ฟอร์มกอนะคะ จะเป็นฟอร์มเลื้อย ใบมันสิออกเหลืองทอง แล้วก็ นี้นะคะ มังกรแคระ มังกรแคระ เออ เนาะ โอ้ย ตายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ลงคลิปโดน บ่ได้ถ่ายคลิปต้นไม้โดน บ่ได้ลืมชื่อ ลืมฮอดชื่อต้นไม้เจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเนาะ ก็ฝากเข้ามาชมได้เด้อค่ะเด้อ อยู่ติดกับถนนนะคะ อยู่หมู่ 10 นะคะ หมู่ 10 ตำบลโนนก่อเด้อ ข้างที่ว่าการผู้ใหญ่บ้านตำบลหมู่ 10 ตำบลโนนก่อหมู่ 10 เออ นะพี่น้องนะ แล้วก็สิมีให้เลือกชมหลายๆ อย่างหลายแนวเนาะ ต้นไม้กะเข้ามาแวะมาชมเบิ่งนะคะ อันนี้ที่อยู่ในบ้านนี่คือเฮาเอามา อันนี้คือเพิ่นบ่ชอบแดดเลย ก็เลยต้องเข้ามาอยู่ มีก้านส้มนะคะ ก้านส้ม ฟิโลก้านส้มกับฟิโลก้ามกุ้ง เบอร์เบิลมาร์ก เบอร์เบิลมาร์ก พวกนี้ก็คือแบบ ขนาดอยู่ในฮ่มเพิ่นยังบ่อยากสิเป็นสี เพิ่นยังบ่อยากด่างเลยพี่น้อง เพิ่นยังอยากออกแบบ ยังมีใบเขียวอยู่นะ คือเพิ่นเลี้ยงยากแฮง แล้วก็อันนี้ Pink Princess Pink Princess Pink Princess ตัวนี้รู้สึกว่าสิปีกว่าแล้ว ก็ยังอยู่ส่ำนี้อยู่นะคะ ก็ยังแบบด่างเนี่ย ได้มาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วที่ราคาส่ำกับ โอ้ ส่ำกับอันซื้ออันรถไฟฟ้าได้คันหนึ่งพุ้นเด้ รถอันอิหยังเกาะ สกูตเตอร์นะ ได้คันหนึ่งพุ้นเด้ ตอนนี้รู้สึกสิเหลือเบี้ยละ 50 บาทบ่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าร้านของเกษตรสร้างอาชีพนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าร้านของเกษตรสร้างอาชีพนะคะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ฝากเข้ามาแวะมาชมเนาะ มาเยี่ยมชมได้เนาะค่ะ ติดถนนแหน่จักหน่อย นั่งรถผ่านไปผ่านมาก็สิแนมเห็นเนาะ ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์นะคะ เดี๋ยวสินำ ก็บ่มีหยังดอกค่ะ ก็สิมีแต่แบบชีวิตประจำวันอยู่กับต้นไม้แหน่ อยู่นำป่านำต้นไม้ นำปู นำปลา นำบักหอย นำอิหยังไปเนาะ ตามแบบวิถีชีวิตบ้านๆ นี่ล่ะจ้ะ เฮาก็สิมาอัปเดตกันเนาะ อันใดที่แบบว่ามีประโยชน์แหน่ บ่มีประโยชน์แหน่ก็แนะนำติชมได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ